เดี๋ยวสวัสดีคุณแม่ทุกท่านกันนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ คำถามแรกแม่ถามว่าน้อง สิบเอ็ด เดือนเบื่ออาหารทำยังไงดีคะ แต่ก็ยังกินนมแม่ คุณแม่ต้องเว้นมื้อนมให้ห่างจากมื้ออาหารนะคะ สองชั่วโมงค่ะ อย่างเช่นน้องกินอาหารตอนมื้อเที่ยง สิบโมงไปหลัง สิบโมงแม่ไม่ควรให้น้องกินนมนะคะ บางทีเด็กดูดเต้าเนี่ยเขาจะจะอยากดูดเต้านมแม่บ่อยนะคะ พยายาม ดึงเวลาค่ะ อย่าให้ดูดก่อนกินข้าว หรือว่าอาจจะเพิ่มเอามื้อนม เอามื้ออาหารขยับใกล้เข้ามาถ้ารู้สึกว่าลูกหิวเนาะ จะได้กินเยอะขึ้น แล้วก็ ถ้าน้องไม่ชอบการป้อน สิบเอ็ด เดือน คุณแม่ลองใช้ บี แอล ดับเบิลยู นะคะ ที่ว่าให้น้องหยิบกินอาหารนะคะ ต้มแครอทให้เปื่อยๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ วางในจานแบนๆ หรือว่าถาดให้เขาหยิบกิน บางทีน้องเขาจะรู้สึกสนุกนะคะ แล้วก็ชอบที่จะกินนะคะ ไม่เครียดค่ะผมร่วงกินอาหารเสริมได้ไหม ผมร่วงในคุณแม่ที่หลังคลอดหรือว่า หลังคลอดนะคะ เป็นเรื่องปกติ เพราะร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนค่ะ แม่พลอย แม่พลอย ยังไม่ต้องกินอาหารเสริม เพราะไม่รู้ว่าอาหารเสริมที่รักษาผมร่วงเนี่ยเขาใส่อะไรมาบ้างนะคะ แบบนี้นี่ไม่ควรไม่ควรกินค่ะ นะคะ ใช่ คุณแม่บอกว่ากำลัง จะสั่ง เอ่อคอลลาเจนสำหรับแม่ให้นมบุตรเลย พี่กันเห็นในโฆษณาเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ได้ไปศึกษาค่ะว่าเขาใส่ส่วนประกอบอะไรบ้าง คือยังไงเราก็ไม่มั่นใจนะ บอกตรงๆ ที่โฆษณาว่ากินแล้วผิวใสค่ะ อันเนี้ยพี่ พี่เองนะก็อยากผิวใสนะ พี่ยังไม่กล้ากินนะคะ อย่าเพิ่งซื้อเลยนะคะ กินอาหารดีกว่าค่ะ จำเป็นไหมที่จะต้องกินน้ำมันปลากับวิตามินรวมอ้าวมีอีกตัวหนึ่งที่กินได้คือน้ำมันปลากินได้กับวิตามินรวม ไม่จำเป็นถ้าแม่กินอาหาร ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็หลากหลาย คุณแม่ไม่จำเป็นจะต้องกิน แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้ค่ะ คุณแม่ถามเรื่องอาหารตามวัยของลูกนะคะ คุณแม่ถามว่าอาหารอะไรเสริมธาตุเหล็กให้น้องได้บ้าง น้องเก้าเดือนนะคะ กินยากมากนะคะ ตับค่ะ ตับหมูตับไก่ค่ะ ไข่แดงค่ะ ผักใบเขียวค่ะ อันนี้จัดให้ลูกได้เลยค่ะ คุณแม่ น้องกินยากก็ใช้วิธีการ บี แอล ดับเบิลยู ได้เลยค่ะ ให้น้องลองหยิบกินดู แล้วก็งดมื้อนม สองชั่วโมงก่อนให้อาหารนะคะ